รถ SUV สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda Crv สองจุดสี่ อี แอล VTEC Gear Auto ปี สองพันเจ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ด้านหลังก็นั่งสบายสุดๆ กว้างสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ เจ็ดพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะ มีที่วางสัมภาระด้วยนะคะ วางได้สองช่องเลยค่ะ แล้วก็ติดเครื่องเสียงมาอย่างดีเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ